So twerky, bitch.
เอาแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงวัดจันทารามแล้ว หรือว่าวัดท่าซุง
อุทัย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ตอนนี้ เราจะเข้าไปวิหารแก้ว
องค์เดียวกันไง
นี่กำลังบูรณะอยู่
นี่นั่งเรือกับ ทีมเพื่อนเพื่อนที่ใหม่ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็
เก็บรองเท้าเสร็จเราต้องมาล้างมือนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารแก้วกัน คนเยอะมากต้องล้างมือทุกคน
น้ำเย็นเย็นชื่นใจอ่ะ ล้างมือแล้วอยากอาบน้ำ
มาดูใครสแกนยังพี่พงษ์
ล้างมือกูต้องมากดเจลอีกใช่ไหม
ออกด้านโน้นนะคะ ออกด้านโน้นนะคะ ดูออกด้านโน้นนะคะ
สวยมาก
ภาพบรรยากาศภายในวิหารแก้วนะครับและเราต้องมีใบเช็คอินแบบนี้นะบัตรคิว ห้ามทิ้งต้องไปคืนตรงทางออก นี่บรรยากาศข้างในเย็นมากเพราะเขามีแอร์แล้วดูดีบรรยากาศโคตรสวย
ห้ามถอดแมสนะ
ครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิหารทองต่อ ก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละเดี๋ยวขับรถ ไปต่อเลย ก็ภายในวัดเนี่ยแหละเลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไปเจอวิหารทอง เดี๋ยววิหารเงินสวยขนาดนี้เดี๋ยวเราไปชมวิหารทองต่อ ไปเดี๋ยวไปดูที่นี่วิหารทองกัน ครับ มาถึงโบสถ์ทองละ
เขาเรียกวิหารทอง
วิหารทองมันมีวิหารเงินกับวิหารทองแต่อยู่ในรั้วเดียวกันเลยนะวัดอะใหญ่มาก
เออ วัดใหญ่มาก
เที่ยวโบสถ์ในเที่ยววิหารเงินก่อนแล้วค่อยมาเที่ยววิหารทอง นะนี่คนยังไม่ค่อยเยอะวิหารเงินคนเยอะกว่านะ
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าด้านในจะสวยแบบสวยขนาดไหนสู้วิหารเงินได้หรือเปล่า
ข้างใน แต่ดูการสร้างอ่ะเหมือนกันเลย
ใช่
วิหารเงินกับวิหารทองดูดิภายนอกเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน สวยสวย สวยทั้งวิหารเงินวิหารทองเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันข้างในเงียบมาก แล้วก็พอมีคนอยู่เขามาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกัน นี่เราไหว้พระข้างล่างก็ได้ ครับ เราเข้ามาเราไหว้พระข้างล่างเสร็จเราก็มารับบัตรคิว เดี๋ยวขึ้นไปชมวิหารชั้น2กับชั้น3ข้างบนนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ต้องมารับบัตรคิวแล้วมานั่งรอ พอเดี๋ยวคนข้างบนเริ่มน้อยๆเขาก็จะเรียกเราเดินขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่าจะสวยงามขนาดไหนขนาดข้างล่างขนาดนี้ข้างบนจะขนาดไหนไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน
ซ้ายมาเจอคนหล่อ ขวามาเจอคนหล่อ หันหลังมาเจอคน
ข้างบนสวยงามมาก
เขาห้ามถ่ายรูป
ถ่ายได้ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ห้ามนะครับถ่ายได้ ข้างบนสวยงามมากเป็นวัดที่ perfect แหละแล้วก็ ทั้งวิหารเงินวิหารทองสวยไปหมด นี่เดี๋ยวเดินวนขึ้นชั้น3ต่อไปไปดูบรรยากาศ พระแต่ละองค์เก่าๆนี่
ป้าไปไหน พวกมีน้ำมี
<laughs> ไหลลอยแล้ว ว่านั่นแหละ ชั้นสามก็ คล้ายๆชั้นสอง เป็นพระเป็นอะไรแบบนี้
มันนั่งเหมือนมันเป็นพระอ่ะ ทำอยู่บ้านตัวเอง
บางรุ่นเขาจะมีฐานอยู่ใต้ฐาน
เนี่ยพระนาค
บ่นชิบหายเลยว่าเข้าไปว่า พาไปล้างนี่ด้วย ล้างดีท็อก เข้าคอร์ส15 วัน มันก็ดูดีขึ้นนะ ก็พออะไรหมดเลย หัวเริ่มมา แล้วมันก็ จะใสขึ้น ยาเนี่ย มันก็ไม่เอาอีกแล้ว
แล้วตรงนี้ background โคตรสวยเลย
หนูกู
ขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง
แม่หนูว่าเข้ามาแม่รู้ว่ามีกระจกมันติดอยู่ แม่ตรงนี้เหมือนกระจก
โอเคครับ
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยจากวัดท่าซุง วัดจันทราม
เราก็ได้ดูแล้วทั้งปราสาทวิหารแก้ววิหารทอง
แล้ววันนี้เรามาโชคดีมากนะที่เขาให้เปิดให้ขึ้นไปชั้น2ชั้น3
สวยๆ ใช่ใช่ใช่แล้วคนไม่ค่อยเยอะด้วย
ปกติเขาเปิดให้แค่ชั้น1นี่ ห้องน้ำเขาบึมเป็นร้อยห้อง วัดใหญ่มาก
วัดใหญ่วัดใหญ่สะอาด
เชิญชวนมาเที่ยวนะครับวัดจันทรามวัดท่าซุง
ครับผม ใช่
ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์
ให้เราด้วย
เดี๋ยวไปที่บ้านพัก
นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอที่บ้านพักก่อน
แล้ว เราไปดูบ้านพักว่าเป็นยังไงที่นี่
ใช่ นะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปรอดู EP ต่อไปว่าเราไป
พักที่ไหน
บ้านพัก เป็นยังไง ไปสวัสดีครับ
โอเค ครับ